อ่า อ้าม เฮ้ยสองเลยเหรอเฮ้ยอ๋อ พอแล้วโอ้ยแค่ที
แปดเจ็ดหก ห้า
เออ สวย
สี่สามสอง
ขอร้อง
หมดเวลา
ขอร้อง
แปดแบบปากดูเป็นแบบญี่ปุ่นเป็นกระจับมากเลยอ่ะใช่ไหม
คอนเซปต์คือแบบว่า
คอนเซ็ปต์เป็นยังไงอ่ะ
เป็นแบบว่าการแต่งหน้าแบบแฟชั่นแบบ abstract ครับผม
อ่า
ใช่ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด ถามว่าการแต่งหน้าอย่างนี้มันควรแต่งหน้าอยู่ที่บ้าน ไม่ไม่ควรออกไปข้างนอกครับผม
ที่บ้านก็ไม่ควรเลย
ไม่เคยดู
เอาไม่ได้เหรอ
เข้าห้องน้ำเดี๋ยวตกใจนะฮะ
ตกใจตัวเอง
เออเจอกระจกก็ โอ้ยแต่ก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ คือแบบปาก
แบบตาสวยคิ้วสวยไปกับพวกเรานะครับผมเพราะว่าพวกเราก็แอบใช้มาเหมือนกันในวันนี้
เอ้ย
ใช่ครับ ถึงเราจะใส่แมส แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความสวยของทุกคนได้
ใช่ คิ้วก็พุ่งตาก็พุ่งหมดเลยครับผม
โอ้โห หน้ากากต้านไวรัสเออแต่น่ารักอ่ะต้านไม่ไหวเออดู พี่ซีพี่นุนิวเนี่ยเออนะแล้วแน่นอนเมื่อกี้ที่บอก
จะบอกว่าตัวนี้นะครับชื่อว่า Baby Bright Trio Slim Lash Brow Cara and Eyeliner ซึ่ง
เก่งมาก
การ
เก่งมาก
รู้สึกว่า
เป๊ะปะเป๊ะทั้งคู่
การจะจำชื่อได้นี่รู้สึกว่าเป็นเรื่องท้าทายมากๆเลยเพราะยาวมากๆเลย
อ๋อ
And I think I'm ready to fall if you let me. I say it's time I make my move. Well, I know there's plenty, but you're unlike anybody.